เรื่องย่อนวนิยายชูคินโอตาคุรุ่นเก่าชอบดูแอนิเมชั่นโดลูโอแดลู่แต่บังเอิญเขามาที่นี่และปลุกระบบเทพี ฉีใบจะเป็นผู้นำขององค์กรในโลกของการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ เธอพบคนธรรมดาคนหนึ่งที่จะได้และแต่งงานด้วย เขาแก่และตายไปพร้อมกับการเป็นพระเจ้าด้วย และเขากังวลเรื่องเดิมๆทุกวัน เรื่องย่อนวนิยายหลินมู่ซึ่งเป็นคนธรรมดาได้รับระบบเส้นทางแห่งสวรรค์ในทันใด โดยมีจุดประสงค์เพื่อเลือกเส้นทางสวรรค์สำหรับโลก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลินมูก็เริ่มสอนและให้ความรู้แก่ผู้คน อาไม่สิ มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ในการให้ความรู้แก่อนาคตของสวรรค์ เรื่องย่อนวนิยายดังนั้นตามตำนาน ปีศาจสามารถกลายร่างเป็นผู้ใหญ่ ซ่อนตัวในฝูงชนและเลือกคนที่จะกิน เราดื่มลมกลืนทรายและท่องไปใต้เมฆ เดียนเว่ยกลืนอาหารตะกละเขาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง และเขายกค้อนโซ่ดาวตกนับพันล้านชิ้นไว้ในมือ ดวงตาของเขาสงบนิ่งและห่างไกล เรื่องย่อนวนิยายลู่หยวนที่เล่นเกมตลอดทั้งคืนได้เดินทางไปยังโลกแฟนตาซี บวกไซไฟที่ทุกคนสามารถกลายเป็นเทพเจ้าจุดไฟและควบแน่นเทพเจ้าได้ ในตอนต้นของเกมเขาถูกหลอกโดยพี่ชายที่ดีของการ์ดทรัพยากรระดับกลาง และเขายังเลือกหนอนทะเลทรายที่ทวีคูณและไม่มีพลังโจมตีในฐานะผู้เชื่อ โชคดีที่การเปิดใช้งานตัวช่วยเริ่มต้นขนาดเล็กของระบบทำให้หนอนทะเลทรายกลายพันธุ์ได้ หนอนทะเลทรายบวกยีนรังเท่ากับรังตัวอ่อนเนสลาวาบวก เลือดของริปเปอร์เท่ากับริปเปอร์เซอร์คลิงริปเปอร์เซอร์คลิงบวกเดมอนยีนเท่ากับเดมอนริปเปอร์เดมอนริปเปอร์บวกสนีคเฟรกเมนต์บวกก็อดยีนเท่ากับก็อดคิลเลอร์ เมื่อ แอล ยู ยู อันกวาดล้างกาลเวลาและอวกาศด้วยกองทัพเซอร์จีจำนวนนับไม่ถ้วน ลิขสิทธิ์ก็สั่นสะท้าน เรื่องย่อนวนิยายสายของเทพสูงสุด รวมเข้ากับวังห่าว การเกิดใหม่และอีกโลกสองมิติโดยบังเอิญคาสุมิกโอกาชิห้าเป็นโต๊ะตัวเดียวกันกับลิ้นและท้องสีดำอาศัยอยู่ร่วมกับชีน่ามาชิโร่การรวมกันของโทชิชิมะ สึอิโก โคโตริยูเลี่ยฮัว มิว เอส ทีละคนปรากฏในชีวิตของแวงเฮาไม่มีชาติที่แล้วผลงานที่ยอดเยี่ยมส่วนใหญ่ของ เอ ซี จี ทั้งหมดได้รับความนิยมมีบางงานที่เต็มไปด้วยกิจวัตรและไม่ขยับเขยื้อน การพัฒนาของ เอ ซี จี ทั้งโลกเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อแวง เฮาเกิดใหม่ในโลกคู่ขนานและกำลังเตรียมสร้างอาณาจักรสองมิติฮักกี้เย็กซิ่งก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และปีศาจและผีทั้งหมดก็มาอย่างเงียบๆ เรื่องย่อนวนิยาย นิยายเรื่องนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ Top Tier Providence Secret Cultivate for a Thousand Years การเกิดใหม่มาสู่โลกแห่งการบ่มเพาะพลังอมตะฮันฮวยพบว่าเขามีคุณลักษณะของเกมดังนั้นเขาจึงสามารถเขย่าลูกเต๋าเพื่อฟื้นฟูรากฐานทางจิตวิญญาณและโชคของเขา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาใช้เวลาถึง สิบเอ็ด ปีในการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ นักรบไร้เทียมทาน อมตะ ยอดเสน่ห์ Destiny Sword Madness คุณวุฒิด้านเคนโดชั้นยอด ความเข้าใจด้านเคนโดชั้นยอด เชิ่นฟ้าจูเอเชน คุณสมบัติสูงสุดสำหรับคุณสมบัติเชิ่นฟ้า ลูกหลานของจักรพรรดิอมตะ ได้รับเทคนิคการเพาะปลูกอมตะที่ไม่มีใครเทียบได้และหินวิญญาณคุณภาพสูง หนึ่งพัน ชิ้น เพื่อที่จะมีอายุยืนยาวฮันฮวยตัดสินใจที่จะฝึกฝนอย่างเงียบๆและไม่แสดงความสนใจหลายพันปีต่อมา โลกแห่งความเข้าใจได้เปลี่ยนไปจากรุ่นสู่รุ่น เมื่อโลกนางฟ้ากวาดล้างโลกมนุษย์ ฮันจูต้องลงมือจากนั้นเขาก็ตระหนักว่าดูเหมือนว่าเทพยดาไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ เรื่องย่อนวนิยายทันทีที่เสี่ยวไปตื่นขึ้นโลกทัศน์ของเขาก็พังทลายลงเมื่อมีคนถูกฟ้าผ่าเขาเดินทางทันทีที่เขาหลับแต่โชคดีที่ดูเหมือนเขาจะอยู่ยงคงกระพัน เรื่องย่อนวนิยายปรมาจารย์มาเลยชกตึกสูง อาจารย์เสี่ยวหม่ากำลังเดินอยู่บนอากาศ มาสเตอร์เรนคว้าฝ่ามือของแม่น้ำ ดอกไม้ประจำโรงเรียนอัจฉริยะกลายเป็นคู่หมั้น ดิง นารูโตะเข้าร่วมกลุ่มดิง ซาสึเกะเข้าร่วมกลุ่มดิง จินซีฮ่องเต้เข้าร่วมกลุ่มดิง ไอเซนเข้าร่วมกลุ่มดิง แชงส์เข้าร่วมกลุ่ม บังเอิญตายเดินทางผ่านโลกคู่ขนานเป็นหัวหน้ากลุ่มแชทอั่งเปาแห่งสวงสวรรค์ และเดินทางสู่สวงสวรรค์อยู่ยงคงกระพัน พี เอส เพื่อนของชูหวงคุณสามารถอ่านหนังสือเก่า Super Red Envelope Fairy Group เรื่องย่อนวนิยายว้าวโฮสอยู่ยงคงกระพันทันทีที่จับสลาก สุดยอดมากอยากพูดอะไรเกี่ยวกับโฮสบ้าง จะพูดยังไงดีมาเล่นให้โลกแตกก่อนดีกว่าโฮสกำลังมาเร็วๆนี้พี่ชายของคุณคือการเกิดใหม่เป็นการเกิดใหม่หรือไม่ เรามาพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนโฮสน่าเบื่อมากคุณต้องการไปเล่นเครื่องบินลำอื่นหรือไม่ ไม่รีบร้อนรอฉันขุดสองสามหลุมก่อนเจ้าภาพคุณยังหลุมน้องสาวของคุณคิคิคินี่เป็นอุบัติเหตุ เรื่องย่อนวนิยายที่นี่ ทุกคนสามารถเปิดอาณาจักรแห่งสวรรค์ จุดไฟศักดิ์สิทธิ์ปลูกฝังเผ่าพันธุ์แห่งศรัทธาและพิชิตเครื่องบินเอเลี่ยนเมื่อแอลยูยานเดินทางผ่านที่นี่ เขาพบว่าเทพเจ้าและทวยเทพที่นี่เป็นระบบแฟนตาซีตะวันตกทั้งหมด จนกว่านิ้วสีทองของเขาจะตื่นเขาได้รับเทมเพลตมอดของตำนานตะวันออก บันทึก คุณร่ายออร่าโดเมนของพระเจ้าของคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่รู้จัก บันทึก สตาร์คเมอร์ล็อก เผ่าพันธุ์อันดับหนึ่งของครอบครัวคุณเปลี่ยนเป็น กิเคียน บันทึก คุณเอาชนะคู่ต่อสู้และได้รับพิมพ์เขียว กิลลิ่งฮอลล์ บันทึก คุณได้เพิ่มปลั๊กอินสภาพอากาศใน God's Domain ของคุณ แสงแห่งธรรมชาติและเผ่าพันธุ์ God's Domain ของคุณมีสภาพจิตใจที่มั่นคง เรื่องย่อนวนิยายลี่ซานผู้เดินทางไปยังราชวงศ์ถังคิดว่าจะมีนิ้วทองคำและแต่งงานกับไบฟูมี่และเดินไปสู่จุดสูงสุดของชีวิต เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีชีวิตและไม่เคยเห็นนิ้วทองคำ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความตั้งใจของเขาที่จะเมตตากรุณาในช่วงชีวิตของเขา เขาได้รับการรู้แจ้งโดยลี่ชิมินและทำให้เขาเป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำลูโอชุยหลังความตายเพื่อเป็นการรำลึกถึงหลี่ซาน คนรุ่นหลังได้สร้างอนุสาวรีย์ให้กับเขา หลังจากไม่กี่ร้อยปีพลังงานทางจิตวิญญาณก็เริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆและทันใดนั้นก็มีสัตว์ประหลาดผีและงูมากมายในโลกจู่ๆ วันหนึ่ง ลีซานก็ตื่นขึ้นจากวัดแม่น้ำกลายเป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำและเปิดใช้งานระบบลงชื่อเข้าใช้ ดิง ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ใช้แพ็กเกจของขวัญสำหรับมือใหม่ ดิง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ได้รับ วิธีการบ่มเพาะร่างกายสีทอง ดิง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่ได้รับพระเจ้า ดวงตาแห่งศากยมุนี ดิง ขอแสดงความยินดีกับโฮสต์ที่ได้รับบัฟโชคสองชั้น เรื่องย่อนวนิยายการเดินทางผ่านโลกอื่นเชน เอ็กเชอร์เปลี่ยนสำเนาระบบเกมที่เขาพกติดตัวให้กลายเป็นโลกแห่งความลับ และฉันจะได้รับรางวัลสำหรับผู้อื่นในการผ่านด่านศุลกากร ตราบใดที่ทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญ การเป็นบรรพบุรุษก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม วัตถุโบราณอาณาจักรลับที่หายากไม่ว่าอาณาจักรลับที่หายากจะเป็นเช่นไร เฮาเมียวซองยึดมั่นในหลักการของการแบ่งปันเสมอ ช่างเป็นความรู้สึกอันสูงส่งอะไรเช่นนี้ นี่คือจิตวิญญาณแห่งความเข้าใจและนี่คือจิตวิญญาณที่ผู้ฝึกฝนทุกคนควรเรียนรู้ ในการประชุมคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่โดดเด่นสิบคนในโลกการเพาะปลูก เชนเอ็กเชอร์ยิ้มให้กับการแสวงหาของทุกคนเอาละทุกคน เมื่อเจ้าโค่นลิชคิงได้โดยไม่บาดเจ็บข้าคงจะสามารถผ่านช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากไปได้ เรื่องย่อนวนิยายฟูคิงจูนพบว่าผมของเขาสามารถเติบโตอารยธรรมนับไม่ถ้วน ตำนานจึงเริ่มต้นขึ้นเดินทางผ่านเงาและเสียงกระซิบไม่รู้จบ แฝงตัวอยู่ในความชั่วร้ายที่เป็นอันตราย เขาเริ่มกลายร่างเป็นเทพเจ้าชั่วร้ายที่น่ากลัวที่สุดที่เคลื่อนผ่านปราสาทในหมอก และความหายนะแห่งความรู้ที่เกิดจากมิตินับไม่ถ้วน และมักจะแลกเปลี่ยนความรู้ต้องห้ามกับเส้นผมของผู้คน นับเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน คนที่สูญเสียหัวของพวกเขาแข็งแกร่งและผู้คนนับไม่ถ้วนได้ส่งต่อเรื่องราวโบราณในสายลม สรรพสัตว์ต่างพากันหวาดผวาเรียกมหันตภัยที่ข้ามอารยธรรมมานับไม่ถ้วนว่ามหันตภัยแห่งการปรินิพพาน เรื่องย่อนวนิยายหลังจากลั่วชาผ่านหมู่บ้านลับทรายนารูโตะแล้วคาเซคาเงะคนที่สามก็หายไป แต่ไม่ต้องตกใจไปปัญหาไม่ใหญ่เอาเลยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าหนึ่งในสี่แรงพื้นฐานของจักรวาล มีทรายสีเหลืองทอดยาวและลั่วชายืนอยู่บนเนินทรายโดยไม่สนใจไรคาร์ดที่สาม วันนี้ฉันจะใช้พลังแม่เหล็กเพื่อทำลายโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณ เกราะของทอตั้งแต่นั้นมาฉันก็เป็นตำนาน อัญประกาศคู่ เอามือลูบกันดั้มมาพร้อมกับสะพานโกลเด้นเกตชีพจรแม่เหล็กไฟฟ้าการบิดเบือนทางแสงหยุดการหมุนของโลกและดึงดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ เรื่องย่อนวนิยายความฝันที่เป็นจริงยิ่งกว่าความฝันของคิงมิ่งคือโลกแห่งความฝันของฉันฉันอ่อนแอเกินไปและต้องการที่จะแข็งแกร่ง ฝัน เมื่อนำความรู้ในความฝันมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หนังสือเล่มนี้บอกเล่าเรื่องราวของตัวเอกที่น่าสงสารตั้งแต่วัยเด็กที่อาศัยความสามารถของความฝันในการโต้กลับโลกทั้งใบ เรื่องย่อนวนิยาย เรื่องราวเริ่มต้นด้วยทะเลสาบทะเลสาบชายรักหญิงความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการวาดอาณาจักรของพระเจ้าจากปลั๊กอินบ้าบ้านั่น นางเอกสาวฮอตที่สามารถดัดแปลงความเป็นจริงได้ เรื่องย่อนวนิยายเชินเอ็กกวนเพิ่งสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยซูโจว ได้รับระบบและเขาสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้หลังจากหยุดพัก พักสิบนาทีแล้วรับรถบูกัตติรุ่นลิมิเต็ดมูลค่า ห้าสิบ ล้าน หลังจากพักผ่อนเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเขาก็ถูกไล่ล่าโดยผู้คุ้มกันที่อาวุโสที่สุดจากทุกสาขาอาชีพ พักผ่อนสองชั่วโมงขอแสดงความยินดีกลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในซูโจวและหางโจว พักผ่อนเป็นเวลาเอ็นชั่วโมงระบบ ฉันไม่ได้รับอะไรอีก เรื่องย่อนวนิยายเชิ่นเลี่ยนเดินทางข้ามทวีปจินตนาการปลุกระบบย่อยยินเทียนเฉือนผีลงโทษวิญญาณชั่วร้ายรีสตาร์ทตำนานและลงมายังโลกได้มาไม่เที่ยงดำและขาวผีและผีความไม่เที่ยงข้าได้รูปเทพประจำเมือง สง่าผ่าเผยปราบภูตผีปีศาจรับหัววัวและหน้าม้าราชัสที่ดีและชั่วร้ายและแยกทางทั้งสามทีละขั้นตอนยึดชีวิตและความตายของสามอาณาจักร รีสตาร์ทคำสั่งหยินและหยางยึดโลกใต้พิภพและกำหนดการเกิดใหม่ เรื่องย่อนวนิยายไปฉีเดินทางไปยังโลกที่ปรมาจารย์สัตว์ร้ายเป็นกระแสหลัก และกลายเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยช่างกล เพื่อสำรวจวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของเจ้าแห่งสัตว์ร้าย เขานำกลุ่มสัตว์เลี้ยงที่คดเคี้ยวเล็กน้อยบนต้นไม้วิวัฒนาการเพื่อเริ่มต้นการเดินทางวิวัฒนาการที่ผิดปกติ ถอนอนอ